เราเชื่อมเราไปร้อนมากก็เหงื่อจะออกนะครับตอนนี้ถ้ามีลมด้วยเราก็เย็นสบายนะครับ มีอากาศด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ
ครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับผมโคราชฝนตกแล้วครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับผม
ชาว creator ทุกท่านนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆไปด้วยกันครับผม ขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณนะครับสำหรับเดี๋ยวเพื่อทำการประกอบงานนะครับผมใจเย็นนะครับลูกค้า ใจเย็นๆครับของยังไงก็ได้จ้านะครับทำตลอดครับผมไม่มีวันหยุด
ประมาณนี้ครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับเพื่อนๆเนาะท่านใครก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ขึ้นเวลาเดียวกันนะครับผมเนาะ ก็พยายามจะไปทักทายให้กำลังใจทุกท่านทุกคนหลังบ้านนะครับเนาะเดี๋ยวเพื่อทำการประกอบงานนะครับผมใจเย็นนะครับลูกค้า ใจเย็นๆครับของยังไงก็ได้จ้านะครับทำตลอดครับผมไม่มีวันหยุด
ประมาณนี้ครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับเพื่อนๆเนาะ เราก็ยังเจอกันอยู่เหมือนเดิมนะครับผมกลางวันนะครับช่วงเช้าช่วงสายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับแล้วก็
ครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับผมโคราชฝนตกแล้วครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับผม
ท่านทุกคนจ้าเนาะ ทุกท่านนะครับทุกบ้านเลยนะครับเพื่อนๆ คอมเมนต์นะครับผม ติดตามชมคลิปต่อไป นะครับผม สู้ๆครับก็ยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมจ้านะครับ เราก็ยังเจอกันอยู่เหมือนเดิมนะครับผมกลางวันนะครับช่วงเช้าช่วงสายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับแล้วก็ เราเชื่อมเราไปร้อนมากก็เหงื่อจะออกนะครับตอนนี้ถ้ามีลมด้วยเราก็เย็นสบายนะครับ มีอากาศด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะคอมเมนต์นะครับผม ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผม สู้ๆครับก็ยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมจ้านะครับจ้านะขอให้มีงานมาครับช่างของเราไม่หยุดอยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆเป็นกำลังใจทุกบ้านนะครับผมขอให้เฮงๆทุกท่านทุกคนจ้าเนาะ ทุกท่านนะครับทุกบ้านเลยนะครับเพื่อนๆ ท่านใครก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ขึ้นเวลาเดียวกันนะครับผมเนาะ ก็พยายามจะไปทักทายให้กำลังใจทุกท่านทุกคนหลังบ้านนะครับเนาะ เราก็ยังเจอกันอยู่เหมือนเดิมนะครับผมกลางวันนะครับช่วงเช้าช่วงสายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับแล้วก็ เราก็ยังเจอกันอยู่เหมือนเดิมนะครับผมกลางวันนะครับช่วงเช้าช่วงสายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วครับงาน นะครับก็ประมาณนี้ครับ ไล่เชื่อมไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็จะทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับผมเนาะท่านทุกคนจ้าเนาะ ทุกท่านนะครับทุกบ้านเลยนะครับเพื่อนๆเราเชื่อมเราไปร้อนมากก็เหงื่อจะออกนะครับตอนนี้ถ้ามีลมด้วยเราก็เย็นสบายนะครับ มีอากาศด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะท่านไทยก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ขึ้นเวลาเดียวกันนะครับผมเนาะ ก็พยายามจะไปทักทายให้กำลังใจทุกท่านทุกคนหลังบ้านนะครับเนาะ งานใหญ่ใจต้องนิ่งครับขอบคุณครับผมขอให้มีความสุขกับการทำงานทุกท่านทุกคนครับผมขอบคุณครับ เสร็จแล้วครับงาน นะครับก็ประมาณนี้ครับ ไล่เชื่อมไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็จะทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับผมเนาะ กลางคืนนะครับเราก็ยังเจอกันเหมือนเดิมนะครับทุกท่านทุกคนเนาะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผม นี่บรรยากาศนะขอให้มีงานมาครับช่างของเราไม่หยุดอยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆเป็นกำลังใจทุกบ้านนะครับผมขอให้เฮงๆทุกเราเชื่อมเราไปร้อนมากก็เหงื่อจะออกนะครับตอนนี้ถ้ามีลมด้วยเราก็เย็นสบายนะครับ มีอากาศด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะท่านไทยก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ขึ้นเวลาเดียวกันนะครับผมเนาะ ก็พยายามจะไปทักทายให้กำลังใจทุกท่านทุกคนหลังบ้านนะครับเนาะสู้ๆเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมจ้านะครับเนาะสู้ๆไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เรามีงานประจำเราก็ทำไปก่อนนะครับเนาะเราก็ยังเจอกันอยู่เหมือนเดิมนะครับผมกลางวันนะครับช่วงเช้าช่วงสายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเพื่อทำการประกอบงานนะครับผมใจเย็นนะครับลูกค้า ใจเย็นๆครับของยังไงก็ได้จ้านะครับทำตลอดครับผมไม่มีวันหยุดท่านทุกคนจ้าเนาะ ทุกท่านนะครับทุกบ้านเลยนะครับเพื่อนๆ กลางคืนนะครับเราก็ยังเจอกันเหมือนเดิมนะครับทุกท่านทุกคนเนาะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผม นี่บรรยากาศชาว creator ทุกท่านนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆไปด้วยกันครับผม ขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณนะครับสำหรับเดี๋ยวเพื่อทำการประกอบงานนะครับผมใจเย็นนะครับลูกค้า ใจเย็นๆครับของยังไงก็ได้จ้านะครับทำตลอดครับผมไม่มีวันหยุดกลางคืนนะครับเราก็ยังเจอกันเหมือนเดิมนะครับทุกท่านทุกคนเนาะ ก็ยังเป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะครับผม นี่บรรยากาศคอมเมนต์นะครับผม ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผม สู้ๆครับก็ยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมจ้านะครับชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆไปด้วยกันครับผม ขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณนะครับสำหรับนะ ขอให้มีงานมาครับช่างของเราไม่หยุดอยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆเป็นกำลังใจทุกบ้านนะครับผมขอให้เฮงๆทุกท่าน ก็ดีมากครับผมเนาะ ฝนตกไปด้วยก็ไม่ร้อนนะครับเนาะชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆไปด้วยกันครับผม ขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณนะครับสำหรับ เย็นชุ่มฉ่ำ สู้ๆครับ
ครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับผมโคราชฝนตกแล้วครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับผม
สู้ๆเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมจ้านะครับเนาะสู้ๆไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เรามีงานประจำเราก็ทำไปก่อนนะครับเนาะ
ครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับผมโคราชฝนตกแล้วครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับผม
สู้ๆเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมจ้านะครับเนาะสู้ๆไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เรามีงานประจำเราก็ทำไปก่อนนะครับเนาะคอมเมนต์นะครับผม ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับผม สู้ๆครับก็ยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมจ้านะครับ เราเชื่อมเราไปร้อนมากก็เหงื่อจะออกนะครับตอนนี้ถ้ามีลมด้วยเราก็เย็นสบายนะครับ มีอากาศด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับงาน นะครับก็ประมาณนี้ครับ ไล่เชื่อมไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็จะทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับผมเนาะ ก็ดีมากครับผมเนาะ ฝนตกไปด้วยก็ไม่ร้อนนะครับเนาะ
ครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับผมโคราชฝนตกแล้วครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับผม
เลยครับผม โอเคครับ ช่างเชื่อมนะครับ ต้องการความเย็นย่านะครับผม
โอเคครับ
ท่านทุกคนจ้าเนาะ ทุกท่านนะครับทุกบ้านเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับอ่าเราก็ทำงานไปด้วยนะครับเนาะ อ่ายังไม่ได้ไปบ้าน
ครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับผมโคราชฝนตกแล้วครับ ที่ไหนฝนตกบ้างครับผม ประมาณนี้ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับเพื่อนๆเนาะ ประมาณนี้ครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคนนะครับเพื่อนๆเนาะ
เสร็จแล้วครับงาน นะครับก็ประมาณนี้ครับ ไล่เชื่อมไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็จะทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับผมเนาะเสร็จแล้วครับงาน นะครับก็ประมาณนี้ครับ ไล่เชื่อมไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็จะทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับผมเนาะ
ท่านใครก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ขึ้นเวลาเดียวกันนะครับผมเนาะ ก็พยายามจะไปทักทายให้กำลังใจทุกท่านทุกคนหลังบ้านนะครับเนาะ
งานใหญ่ใจต้องนิ่งครับขอบคุณครับผมขอให้มีความสุขกับการทำงานทุกท่านทุกคนครับผมขอบคุณครับ
เลยครับผม โอเคครับ ช่างเชื่อมนะครับ ต้องการความเย็นย่านะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับ